เช้าวันนี้เราออกเดินทางจากหาดใหญ่กันตั้งแต่ฟ้ายังสลัว อากาศเย็นสบายขับตรงมาสู่สะพานก่อยอสัญลักษณ์ของจังหวัดสงขลาข้างทางเป็นวิวทะเลสาบกว้างไกล แสงแดดยามเช้าส่องกระทบผิวน้ำระยิบระยับสวย จนต้องชะลอรถมองให้เต็มตา แวะพักจิบกาแฟร้อนที่ร้านกาแฟพันธ์ไทยหอมกรุ่นเติมพลังพร้อมออกเดินทางต่อ ก่อนจะไปต่อไกลถึงระนองเราขอแวะบ้านหมุน จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อไปเยี่ยมคุณพ่อหลังจากไม่ได้เจอกันนานคุณพ่อต้อนรับด้วยรอยยิ้มแม้จะมีอายุเยอะแล้วแต่ก็ยังแข็งแรงดี หลังจากได้ใช้เวลากับคุณพ่อที่บ้านหมุนพูดคุยกันอย่างอบอุ่นเราก็โบกมือลาแล้วคร่อมเจ้าเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคู่ใจสตาร์ทเครื่องเบาๆก่อนค่อยๆวิ่งออกจากหมู่บ้านเข้าสู่เส้นทางรอบเมืองนครศรีธรรมราช ลมบ่ายพัดมากระทบหมวกกันน็อกอากาศเริ่มร้อนแต่ก็ไม่ถึงกับอบอ้าวถนนสองข้างทางเต็มไปด้วยสวนมะพร้าวและทุ่งนาสีเขียวขี่ไปก็ได้กลิ่นหอมของดินหลังฝนจากเมื่อคืน เรามุ่งหน้าสู่อำเภอท่าศาลาเส้นทางนี้เป็นถนนราบยาวขี่ทาง ใช้เส้นทางลัดเลาะออกทางอำเภอไชยาแทนที่จะตรงเข้าเมืองใหญ่ เส้นทางนี้เงียบกว่ามากรถน้อยมีเพียงเสียงเครื่องเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าและเสียงลมพัดลอดหมวกกันน็อกให้ได้ยิน เมืองไชยาเป็นเมืองเก่าแก่ที่มีเจดีย์และโบราณวัตถุมากกว่าพันปีหลายแห่งยังคงสวยงามและทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ปัจจุบันเมืองนี้ได้รับการพัฒนาถนนหนทางและการคมนาคมสะดวกสบายทำให้สามารถแวะเข้าไปชม ถ้าพอมีเวลาการได้จอดพักเดินชมสถาปัตยกรรมเก่าแก่สูดอากาศเย็นๆของเมืองเล็กๆที่เงียบสงบก็ถือเป็นการชาร์จพลังให้ตัวเอง เราออกสู่ถนนใหญ่สายเอเชียเพชรเกษม สี่ร้อยหนึ่ง มุ่งหน้าสู่เมืองระนอง จุดหมายปลายทางของการเดินทางในวันนี้เจ้าเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คู่ใจยังคงวิ่งได้อย่างมั่นคง ผ่านเมืองหลังสวนเมืองเงียบสงบที่โอบล้อมด้วยภูเขาเขียวก่อนจะเลี้ยวเข้าสู่เส้นทาง อำเภอปะโต๊ะ ถนนเริ่มคดเคี้ยวมากขึ้นลัดเลาะไปตามป่าและลำธารเสียงเครื่องยนต์ก้องสะท้อนในหุบเขา ไม่นานนักเราก็มาถึงด่านตรวจก่อนเข้าเขตจังหวัดระนอง เจ้าหน้าที่ทักทายด้วยรอยยิ้มและโบกมือให้ขี่ต่อไปอย่างราบรื่น จากนั้นเราก็เข้าสู่ถนนสายระนองเส้นทางล้อไหลเขามีหมอกจางๆลอยคลออยู่เหนือยอดใหม่
จะไปวิ่งเทรล ภูเขาหญ้าครับครับ
ก่อนจะถึงตัวเมืองระนองเราแวะที่ภูเขาหญ้าสถานที่จัดงานวิ่งเทรลประจำปี จุดนี้คือที่เราต้องมารับเสื้อและหมายเลขวิ่งเตรียมพร้อมสำหรับการลงสนามในวันรุ่งขึ้น อากาศเย็นลมพัดแรงวิวภูเขาสีเขียวสลับทุ่งหญ้าสวยจนอดเก็บภาพไม่ได้ ก็จบการเดินทางด้วยเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จากหาดใหญ่สู่ระนองในวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนจากกันถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะครับ และพบกันใหม่ใน Ep สอง การวิ่งเทรลเมืองระนองห้ารับรองว่า จะได้เห็นทั้งบรรยากาศการแข่งขันและความสวยงามของเส้นทาง